ครับสวัสดีครับผมบอสจีเทคครับ
สวัสดีครับบอสตั้มครับ
ครับ เป็นผู้บริหารของวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ซึ่งฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกนะครับ
ครับ
ที่เรานั่งอยู่นี่ก็อยู่ที่สำนักงานหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ เดิมทีจริงๆแล้วบอสเป็นคนภาคกลางเป็นคนนครสวรรค์แล้วก็ ช่วงชีวิตหนึ่งได้ไปเติบโตอยู่กรุงเทพแล้วก็ ไปทำธุรกิจเล็กๆนะครับอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าชอบอยากทำเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
เพราะว่าเป็นครู
ครับ
ก็เลยมาเทคโอเวอร์กิจการ วิทยาลัยอาชีวะเอกชนที่ชุมแพ ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็มาอยู่ชุมแพได้14 ปีแล้ว
มา14เองเหรอฮะ
14 ปี
อืม
ที่วิทยาลัยที่บอสทำชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC นะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียวตั้งอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิมี2วิทยาลัยครับ ถามว่าจริงๆแล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจการศึกษาหรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังแต่ว่าเข้ามาในระดับหนึ่งแล้วในตอนนี้แล้วก็เราก็มองว่า เราเป็นวิทยาลัยที่เปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ
ครับ
ซึ่งหมอลำเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่คนอีสานเนี่ยชอบ
อืม
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ อาชีพที่คนอีสานชอบเราก็เลยหยิบว่าถ้างั้นเราทำหมอลำ
ครับ
แล้วเด็กๆที่วิทยาลัยก็ชอบด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้น เราจัดตั้งวงหมอลำเพื่อที่จะไปสอดคล้องกับหลักสูตรที่เราเปิดก็คือหลักสูตรอุตสาหกรรมบันเทิงครับ
เล่นใหญ่เลยครับ เล่นใหญ่เลย
จริงๆแล้วถ้าบอกความรู้เรื่องหมอลำเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในวงการเนี่ยบอสน่าจะอยู่ที่ 1% หรืออาจจะติดลบ
นะ
เพราะว่าลึกๆเนี่ยไม่ค่อยมีก็ได้ ทีมงานได้ที่ปรึกษาที่มีความรู้ด้านนี้มาช่วยอย่างเช่นมีบอสตั้ม มาช่วยดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งเป็น คนที่มีประสบการณ์เดี๋ยวบอสตั้มลองเล่าประสบการณ์นิดนึงว่า ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ผมถ้าเป็นคร่าวๆก็ผมเนี่ยเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนตั้งแต่10 12 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าย้อนเวลากลับไป7-8 ปีย้อนหลังไปอะลำบากมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้
อืม อืม
ในการบริหารในส่วนของบุคลากรได้แล้วก็ประสบการณ์ของการบริหารก็ 6 ปีครับสำหรับการบริหาร เพราะฉะนั้นผมก็จะมองเห็นถึงหัวใจของลูกน้อง หัวใจของบุคลากร แล้วก็หัวใจของการบริหารการเป็นผู้นำครับ ก็ 12 ปีครับสำหรับวงการหมอลำก็ไม่มากไม่น้อยครับ
จริงแล้ว นอกจากที่จะมีบอสตั้มมาช่วยในการบริหารจัดการเนี่ยเรายังมี ทีมบริหารหรือบอร์ดบริหารของวงเกรียงไกรอีสานศิลป์อีกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านคุณแม่ดร.ราตรีศรีวิไลท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับสาขาหมอลำ
ครับ
แล้วก็ยังจะมี ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำโชว์อย่างครูโบลิ่งโชว์
ใช่
แล้วก็ยังมีทีมที่จะมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องการสอนเต้น อะไรอ่ะชื่อ
ไอริส
ไอริสเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็มีอีกหลายๆทีมครับที่อยู่เบื้องหลังหลังจากเราไปเนี่ยคือมีทีมอีกเยอะมากเลยครับที่จะมาช่วยกันทำยังไงให้
ใช่
วงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยเป็นวงหมอลำที่ได้รับความนิยม
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตเอ่ยในจุดแรกก่อนว่า คำว่าหมอลำเนี่ย น่าจะมีมาหลายร้อยปีนะตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์มาอันนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อครูแม่ครูที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งจะมีวงที่ในปัจจุบันนี้เยอะแยะมากมายที่อยู่มา50ปี60ปีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นน่ะเราก็ยกว่าเป็นต้นแบบเป็นวงพ่อครูแม่ครูซึ่งเรา
ครับ
ก็จะคงรักษาศิลปวัฒนธรรมคำว่าหมอลำของคนอีสานเนี่ยไว้
ครับ
ไม่ทิ้งและเราก็จะนำสิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งใหม่
ครับ
สิ่ง
ไม่
ใหม่เข้ามาเราก็จะมา mix กัน มารวมกันให้เป็นหมอลำที่มันเป็นแนวมิติใหม่
ครับ
ทั้งเก่าก็ยังอยู่ใหม่ก็เข้ามาประกอบกัน
ครับ
แล้วก็จะนำศิลปวัฒนธรรมเนี้ย เอาออกไปเผยแผ่ทั้งคนอีสานเองก็ตามคนกรุงเทพหรือคนภาคต่างๆนะครับก็อยากที่จะสนองนโยบายรัฐบาล
ครับ
ทำให้หมอลำเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ครับ สวัสดิการ
สวัสดิการ ตอนนี้สวัสดิการเรามีอยู่12สวัสดิการจำได้หมดหรือเปล่าไม่รู้
เยอะมาก
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวฝากให้แอดมินเอาขึ้นให้หน่อยว่ามีสวัสดิการอะไรบ้างแต่ที่อย่างที่บอส จำได้
ครับ
เราก็ เขาเรียกว่าอะไรงานที่ทุกคนมาอยู่ในวงเราเนี่ย
ฮะ
เราไม่มีงานยกแต่หลายๆคนจะเข้าใจคำว่างานยกยังไง
ครับ
ก็คือเดิมทีเนี่ยก็จะสมมติไปแสดง7วัน
ครับผม
ก็จ่ายเงิน6วัน
ใช่
อีกวันหนึ่งก็ยกรายได้ให้กับทางผู้บริหาร
ครับ
ทางของบอสเนี่ยก็ถ้าทำงาน7วันเราก็จ่ายครบเลยไม่มีงานยก
ไม่มีงาน
ไม่มีงานยกก็เขาเรียกว่าไม่มีงานยกทุกคนได้เงินทุกวัน
ใช่
แล้วก็เรื่องของสวัสดิการเรื่องของสุขภาพ เรามีห้องออกกำลังกายห้องฟิตเนสให้
ครับ
นะครับใช้บริการได้ฟรีเลยเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งศิลปินทั้งคอนวอยทั้งทุกตำแหน่งที่อยู่ในวงก็สามารถใช้งานได้
ครับ ใช่แล้วก็การศึกษาด้วยเนาะเด่นๆเพราะว่าอันนี้คือจุดหลักอยู่แล้ว
แล้วการศึกษาเด่นๆใครมาอยู่ที่วงเนี่ย
ครับ
ก็เราก็จะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการเรียนซึ่งปัจจุบันเนี้ย มี generation เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
ต้นกล้า
ต้นกล้าเกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นน้องๆที่ยังไม่จบประถมมัธยม บอสก็ส่งเรียนนะครับปัจจุบันนี้เราก็มีที่ส่งเรียนอยู่4คน
ครับ
5 คน
5 คน
5 คนที่ส่งเรียนด้วย
แล้วก็ศึกษาต่ออยู่ในระดับวิทยาลัยก็อีกหลายสิบคน
ใช่ แล้วก็ คนไหนที่ยังอยู่ในวัยที่ยังเรียนได้เนี่ย
ครับ
เราก็ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้เข้าเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC ทั้งหมดครับ อันนี้ต้องขอบคุณ FC เนาะไม่น่าเชื่อว่าเราทำวงมาไม่กี่เดือนเนี้ยเรามี
ฮะ
FC แล้ว
ครับผม
เรามี พี่ๆแม่ๆแล้วก็ หลายๆคนที่เข้ามาเป็น FC เรา เขาก็ พยายามตั้งชื่อให้เราเพราะว่าเกรียงไกรอีสานศิลป์ชื่อยาวมาก
ฮะ ใช่ครับ
ชื่อยาวเอ๊ะชื่อเล่นจะเป็นอะไรอย่างวงอื่นๆก็มีชื่อเล่นชื่อย่ออะไรเงี้ยครับ แม่แม่ FC พี่ๆ FC ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นหมอลำร้อยล้าน
ใช่คือจำได้เลยวันนั้นที่เรานั่งดูไลฟ์สด
อืม
วันออดิชั่นเนาะ
อ่า
เพราะว่าก็จะมี จอ
ครับ
ตั้งเพื่อดูคอมเมนต์
ฮะ
แต่นี่มีหลายคอมเมนต์ก็เลื่อนไปเลื่อนไปจนกระทั่งไปสะดุด อยู่หนึ่งคอมเมนต์
หมอลำร้อยล้าน
เป็นหมอลำร้อยล้านอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพี่บอยก็เลยเอ้ยตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยกำลังตามหาฉายาอยู่ว่าอยากได้ฉายาอะไรที่รู้สึกว่าฟังแล้วจำง่ายหรือฟังแล้วใช่เราอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็มันก็ ประกอบกันหลายๆอย่างสำหรับฉายาหมอลำร้อยล้านซึ่งแฟนคลับก็มอบให้ด้วย
อืม ครับ
เราก็เห็นในวันที่ออดิชั่นคือเห็นความตั้งใจหลายๆอย่างก็
ครับ
พอมาเห็นก็รู้สึกชอบพี่บอสชอบก็เลยก็จิ้มเลยครับ
อืม
เอาฉายานี้
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเรามีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน
ฮะ
หรือเรามาลงทุนเป็นร้อยล้านจริงๆไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายเราอยากจะทำหมอลำให้ยิ่งใหญ่
ครับ ครับผม
หมอลำให้มันดังไกล
ครับ
เราก็เลยใช้คำว่าเอ้ยหมอลำร้อยล้านหมอลำยิ่งใหญ่หมอลำดังไกลอย่างนี้
ฮะ ฮะ
นั่นคือน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางเราว่าทำไงที่จะพัฒนาวงเราให้ไปสู่ระดับร้อยล้านให้ได้แต่ไม่ได้บอกว่าเรารวยเป็นร้อยล้านนะ
ก็เลยเข้ากับคอนเซปต์นี้พอดีก็เลยโอเคจิ้มเลยฉายานี้
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านเจ้าภาพหรือคณะกรรมการหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ที่กำลังจะมีงานหรือมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับฝากวงเกรียงไกรอีสานศิลป์นะเป็นวงน้องใหม่ไว้ด้วยแต่ทำไมถึงต้องเลือกเราเพราะว่าหนึ่ง เรา พยายามที่จะใช้บุคลากรที่เขาเรียกอะไรเบอร์ต้นๆมารังสรรค์ผลงานในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง
ฮะ ครับ
นี่ก็เป็นยี่ห้อระดับ
ระดับ
ประเทศเลยนะ
แต่ผม
เวอร์เลยเหรอ
คิดว่า เวอร์เลยนะครับเพราะว่าต่างประเทศก็ใช้เครื่องเสียงยี่ห้อนี้เยอะนะครับก็
SPM
ถือว่า โอ้ระดับโลกไม่น่าเกลียดนะฮะ
ใช่แล้วก็ ฉากเราก็ได้ปฏิเสธไม่ได้ในยุคนี้ฉากต้องเป็นพี่อิฐ
ครับครับ ครับ พี่อิดช่าง
ช่างอิฐอันนี้คือเป็น คนช่างที่ทำฉากอันดับหนึ่งแล้ว
ใช่ก็คือหมอลำแนวหน้าเนี่ยให้ความนิยมใช้ในปัจจุบัน
ใช่แล้วก็สองเรื่องของแสงสีเสียง
ครับ
เราก็ได้ TL
ครับ
Lighting มาดูแลเรื่องแสงสีเสียง
ครับ
แล้วก็ ชุดเอยอะไรเอยต่างๆนานาเนี่ยคือเราทุ่มทุนตรงนั้นไปเยอะมากๆก็เลยบอกว่ารับรองว่าถ้าจ้างเกรียงไกรอีสานศิลป์ไปเนี่ยปีนี้คุ้มเลยเพราะเราเริ่มต้นสตาร์ทแค่
ใช่
200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ 200,000 กว่าบาทไม่แพงแล้วก็ผลงานเรารับรองว่ายิ่งใหญ่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบุคลากร
ฮะ
เรามีแดนเซอร์3ทีม
ครับ
ก็ถือว่าถ้าในวงการหมอลำเนี่ยถ้าบอกว่าแดนเซอร์3ทีมคือเยอะสุดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีมากไปกว่านี้แล้ว
ใช่
แต่บางวงก็อาจจะใช้
อืม
2อะไรเงี้ยแต่ถ้า3เนี่ยถือเป็นหมอลำวงใหญ่ก็ถือว่าในราคานี้เราได้หมอลำวงใหญ่อันนี้คือคุ้ม
ใช่ ใช่
นี้เราก็มายืนอยู่ที่ด้านหน้าบริเวณด้านหน้าสำนักงานซึ่งด้านหลังของแอดมินเนี่ยเป็นถนนเส้นหลัก ขอนแก่นชุมแพเป็นถนน4เลนติดถนนหลัก การเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็นี่ครับที่ตั้ง บ้านเลขที่333หมู่9ตำบลขัวเลียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอันนี้เป็นสำนักงาน
งาน
ของหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์อันนี้จะเป็นประตูบริเวณเข้าออกของบุคลากรของเรานะครับ ประตูสวยไหมครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น
ป้อมยาม
ป้อมยามนะครับป้อมยาม พอเข้ามาก็ขวามือก็จะเป็นโดม
ดมซอ
เป็นโดมซ้อมนะครับตรงไปก็จะเป็นด้านหน้านี้จะเป็นห้องตัดเย็บ ห้องฟิตเนส แล้วก็ ห้องพักห้อง เต้นห้องอะไรอยู่ในรถเดี๋ยวพาไปดู ส่วนสำนักงานอยู่นี่ครับ อยู่ซ้ายมือนะครับสำนักงาน เวลาท่านเจ้าภาพมาก็มาติดต่อได้ที่นี่เลยครับมาเยี่ยมมาชมได้นะครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ นะครับเราเพิ่งจะเข้ามาปรับปรุงตรงนี้ได้ประมาณ
5 เดือนแล้ว
ถึง5ไหม
5 เดือนแล้วครับ
5เลยเหรอ
5แล้ว
ทำไมเข้าใจว่า3เดือน
โอ้มา อันนี้เดือน 7แล้ว
เอาเดือน 7แล้ว ไม่เขาส่งมอบเราเดือน
นี่นะ
ส่งมอบเราเมษาสิ้นเมษา ก็พฤษภามิถุนากรกฎา
3นี่
3 เดือนครับ เนี่ยเราเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ได้3 เดือนแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องตัดเย็บ ห้องตัดเย็บทั้งหมด4 ห้อง 5 ห้อง 6 ห้อง 7 ห้องนี่เป็นห้องตัดเย็บแล้วก็3 ห้องสุดท้ายของอาคารแถวนี้ก็จะเป็น ห้องฟิตเนสที่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับ จะใช้งานได้ภายใน 2-3 วันนี้แหละ เพราะว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว
ใช่ครับของบุคลากร
ตอนนี้เรากำลัง
สนับสนุนการกีฬาด้วยครับ
ทำเป็นเขาเรียกอะไรสตูดิโอ
สตู
กำลังทำสตู ไลฟ์สด อยู่ติดกับสำนักงานนะครับแล้วก็เป็นสตูดิโอแล้วก็ถัดมาจะเป็นห้องซ้อมรำห้องซ้อมดนตรี นะครับ แล้วก็ แคนทีนสำหรับรับประทานอาหารของบุคลากร แล้วก็ถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นห้องซ้อมเต้น ห้องซ้อมเต้นเป็นห้องส่วนตัวเลยแต่ละเซตมีแยกก็จะเป็นห้องซ้อมเต้นเซต A เซต B เซต C 3 เซต ตัวนี้ก็จะเป็น ห้องทานอาหารเดี๋ยวเข้าไปดูห้องทานอาหารกันนิดนึงก็ได้ว่า ตอนเที่ยงพักเที่ยงพัก ได้ใช้งานแล้วตอนนี้มีแดนเซอร์เข้ามา แล้วนะครับเกือบครบแล้วครับ เกือบครบแล้วอันนี้ก็ สำหรับใช้ทานอาหาร นี่ ก็จุคนได้ประมาณสัก
เปิดไฟให้
จุคนได้ประมาณ200คนนะครับก็สามารถที่จะนั่งได้ทั้งแดนเซอร์ศิลปินทีมงานทั้งหมดเลยนั่งทานข้าวที่นี่พร้อมกันได้หมด นะครับเป็นห้องปรับอากาศนะครับแล้วก็ถัดไปตรงนู้นจะเป็น ห้อง ครัว เรามีเชฟมาประกอบอาหารให้ ทุกๆท่านได้ทานนะครับ ก็เน้นเรื่องความสะอาดรสชาติอร่อย นะเพราะว่าบอสก็ ทานที่นี่ด้วย ทานด้วยทานกับเด็กๆด้วยก็จะได้รู้ว่าอาหารอร่อยไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนี่ครับ สะอาดสะอ้าน นี่ฮะ มื้อนี้ทำอะไรเอ่ย
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ว้าววันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ต้มหม้อใหญ่มากเลย
ใช่ครับ
นี่
ต้มอยู่นะครับ
อันนี้เป็นเชฟมือหนึ่งนี่
ครับผมสวัสดีครับ
เชฟแหม่มเชฟแหม่มผู้ช่วยเชฟคนแรกครับ
สวัสดีครับ
ผู้ ช่วยกี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยคนหนึ่งผู้ช่วยเชฟนี่ป๊อกกี้นี่ทำอะไร
ตอนนี้กำลังต้มน้ำซุปอยู่นะครับผม
เมนูก๋วยเตี๋ยววันนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
ว้าว เดี๋ยวเย็นนี้แอด
อันนี้เป็นพริกเผานะครับเพิ่งผัดเสร็จมันร้อนเลยยังไม่ได้เก็บนะครับผม
มินยังไม่ให้กลับนะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องครัวสะอาดสะอาดสะอ้านแล้วก็อากาศถ่ายเทนะครับเน้นเรื่องของความสะอาด อันนี้เป็นขาดไม่ได้เลยครับอันนี้น้ำปลาร้าตราบอสจีเทคผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้เดินทางไปกับเกรียงไกรอีสานศิลป์ อันนี้มาเป็นถังแกลลอนนะครับ แล้ว
สำหรับใช้ในวง
ใช่นี่ใช้ในวงหรือว่าจะซื้อก็ได้นะขายไหม ขายอุ้ย
ไม่ขายให้ฟรี
<laughs> เสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้จะเป็นห้องซ้อมห้องซ้อมจะเป็นลักษณะ เป็นห้องโถงกว้าง นี่ แล้วก็ติดกระจกติดแอร์ นะครับจะเหมือนกันทั้งหมด3ห้องเลย ห้องหนึ่งก็จะจุประมาณ40คน ใช่40คนก็จะ ไปออกแบบการเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บอสก็จะได้เต้น1เพลง ใช่1เพลง
มีทั้งหมดกี่ห้องครับ
มีทั้งหมด3ห้องอันนี้ห้องเซต A เซต B เซต C เดี๋ยวไปดูเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย เต้นได้สบายเลย อันนี้ ในห้องเซต B ห้องเซต C เดี๋ยวเราไปดู ห้องพักตรงไหน ดูได้บ้างตัวอย่างเดี๋ยวไปดู นี่จะเป็นห้องพักของ น้องๆแดนเซอร์นะครับน้องๆแดนเซอร์ เดี๋ยวดูก่อนว่าห้องไหนที่เข้าได้บ้าง นี่ล็อกกุญแจแล้ว ล็อกหมดเลย ล็อกหมดเลย เดี๋ยวไปดูทางโน้นมี ห้องว่างไหม
มีทั้งหมดกี่ห้องครับ
มีทั้งหมด ของแดนเซอร์เนี่ย30ห้องห้องละ4คนเป็นเตียง2ชั้นเดี๋ยวเราดูห้องนี้สิพอโชว์ได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ขอดูห้องหน่อยได้ไหม อันนี้ ก็จะเป็นอันนี้ที่นอนเตียง แล้วก็ผ้าห่มหมอนนี่เรามีแจกหมดเลย มีแจกให้กับน้องๆหมดเลยเป็นไงบ้างครับโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเนาะ นี่ครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัวอยู่ห้องหลัง ไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำรวมเลยมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังตรงนี้ ห้องกว้างมาก นี่ห้องน้ำในตัว
ว่า
แล้วก็มีที่ ซักล้าง ตากผ้า นี่อยู่4คนอึดอัดไหม
พอดีเลยครับ
พอดีเลยเนาะ พอดี ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างห้องพักแต่ถ้าเป็นห้องศิลปินจะอยู่ห้องละ2ท่านนะครับ ห้องละ2ท่าน ดีครับได้เงาะมาทานด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ สามารถออกกำลังกายได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ สำนักงานหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับเดี๋ยวตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเชิญแอดมินมาเยี่ยมชมอีกนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอพื้นที่นะครับขอพื้นที่เล็กๆให้กับวงน้องเล็กที่มีความตั้งใจสูงนะครับให้ได้ไปนะครับไปฉลองไปเป็นส่วนหนึ่งของงานไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้งานของท่านยิ่งใหญ่แล้วก็เรื่องของศิลปินของเราก็ได้เป็นเรามีศิลปินเบอร์ต้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นคุณหมออั๋นสุดสแนนคุณแม่ลำไพแสงทอง คุณพี่หน่อยวัชรินทร์แล้วก็แม่เล็กนิลวรรณ
ครับผม
แล้วก็มีศิลปินอีกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่กว่า 40 50 ชีวิตเลยครับสำหรับศิลปิน
กว่า 40 ใช่ครับ ครับก็ ขออนุญาตว่าฝากไว้ไม่เสียใจแน่นอนเกรียงไกรอีสานศิลป์ฤดูกาลที่1ครับ
ครับ
ติดต่อได้ที่เพจหมอลำคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์
อีสานศิลป์
มีงบมากงบน้อยมาคุยกันนะครับ
โอเค